สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับจะเบ้าดำครับ
มื้อนี้นะคะจะเสริมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะค่ะ แกงดอกแคเนาะค่ะ หลายท่านเคยเห็นบ่ค่ะ ดอกแคแม่ย่าต้มมาให้พุ่นน่ะว่าสิแกงขายอยู่แต่ว่าอันเดี๋ยวมื้อหน้าก็ค่อยแกงขายเนาะมื้อนี้แกงกินก่อนค่ะ แกงดอกแคใส่หนังพองเนาะค่ะหนังพองกับหนังงัวนี่ล่ะดอกแคเหลืองบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ดอกแคนี่ดอกแคเหลืองเนาะ
เทศอัวครับ
เพิ่นเอิ้นจังซี่ล่ะต้มดีๆแล้วค่ะแคที่เอามาเฮ็ดอั่วนั่นล่ะพี่น้องมาค่ะ ตั้งน้ำยานางไว้เนาะค่ะเรียบร้อยละใส่เครื่องลงไปเครื่องกับเครื่องแกงเนาะหมอกเนาะไม้นี่แหละค่ะเครื่องแกงขี้เหล็กนี่ล่ะข้าวเบื่อบักพริกสดตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะคะพี่น้อง
อืม
ปรุงเลยนะคะปรุงกันง่ายๆนะคะ
ปรุงรสครับ น้ำปลาครับ
น้ำปลาแดกค่ะ พอแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะพี่น้อง โอเคลงไปค่ะ เหมือนแกงขี้เหล็กเลยนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ได้รสชาติดอกแคเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นแกงดอกแค แต่ว่าเครื่องแกงเครื่องหยังมันก็เป็นเครื่องแกงขี้เหล็กนี่แหละพอปะ อีกหน่อยนึงเอา หนังเขาได้ล่ะ
เอ
อันนี้หนังเขาเผาเลยเด้อค่ะในระดับเพิ่นเซน้ำยานางไว้มันก็เลยเป็นสีนี่เนาะหนังเผาเอาค่ะเพราะว่าหนังอันที่ว่าเขาขายตะกี้น่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายแล้วซุมื้อนี้น่ะ ขนไปก่อนค่ะเพราะว่าเขาเบียดสิติดหม้อเนาะ นี่แหละพี่น้องแค่นี้แหละเด้อค่ะแกงดอกแคแซ่บๆเด้อค่ะแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาดอกแคไปต้มให้จืดก่อนหลายๆท่านเพิ่นขอมาอยู่ว่าอันดอกแคจั่งซี้คิดอยากเนาะถ้ามันส่งได้อย่างเดียวก็คือ ตากแห้งค่ะ อีหลี ดอกละบาทพุ่นนี้ล่ะนี่พี่น้อง <laughs> ดอกละบาทเด้อค่ะ ดอกแคบ่แม่นว่าอันอิหยังก็ถูกๆเด้อค่ะ คนไปก่อนค่ะ
อืม
พี่น้องกดดวงดวงดวงละจึงไม่เห็นล่ะผักขาเด้อค่ะใส่ผักขาเด้อค่ะแซ่บๆผักขากับต้นหอมใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องมันแกงขี้เหล็กนี่ล่ะ ดูป่ะน่ะ หนังหลายๆยั่วๆเนาะพุ่นน่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บค่ะ นะพอละค่ะ ไปพี่น้องเฮาไปอันนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วไปกินข้าวนำกันเนาะค่ะว่ามีหยังแหน่มื้อนี้พุ่นน่ะ ไปค่ะ มาเด้อค่ะไปเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะแกงดอกแคแซ่บๆแล้วเนาะค่ะ นี่ก็ทอดปลาคอที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะทอดปลาคอ
ครับ
แล้วก็ตำบักถั่วค่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินง่ายๆ ง่ายๆบ่มีหยังหลายค่ะ เอาเลย แกงดอกแคหลายๆท่านกินยังสิบ่เคยกินเด้อพี่น้อง มันก็สิขมอำลำ ปลาเสียมหลายๆ ตากไว้ลืมกู แมวไปกินหมด <laughs> เริ่มมีแมวแล้วพี่น้อง แซ่บ แกงดอกแค แกงขี้เหล็กนี่เครื่องต้องถึง แซ่บเลย หิวข้าวค่ะ ตื่นขึ้นมาก็มีแต่เวียกพี่น้อง ก็สิได้กินข้าว งานเบื้องหลังก็หลายหลาย เข้ากันเป็นหยังบ่ล่ะเนาะพี่น้อง ทอดปลาตำบักถั่ว น่ะเสียงเนี่ยสันบ้าน
แปลว่า
หมาโกน เอากินเอาเลยพี่น้อง คันหิวข้าว คันแม่นว่าคิดอยากแกงเนาะ ดอกแห้งก็บ่มีปัญหาหยัง ตากแห้งๆ แล้วนำไปแกง นั่งไล่กับนายมนต์ดำ ไล่ไปไล่มา ตั้งแต่มาเป็นอิสานบ้านสาวเฉิ่มเนี่ย 2 ปี 5 เดือนแล้วเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วค่ะ ที่สนับสนุนเนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับนายหัวดำและกับครอบครัว ได้เฮ็ดผลงาน ได้เฮ็ดงาน ออกมาสู่ให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ได้รู้จักกันนะคะ พี่น้องอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้รู้จักกันหมดพี่น้อง กินปลาก็กินเป็นโตเป็นโตไป <laughs> กินยายไปทุกโตเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้มันจะกรอบ อันนี้นุ่มจ้ะ สลับรสกันจ้ะ นุ่มกรอบๆ จ้ะ
ข้อยก็อดหัวบ่ได้ ว่าสิหยิบตัวนี้ก็มีฮอยนะ ดำ ว่าสิหยิบตัวนี้ก็มีฮอยหมด
แล้วมีเนี่ย
แบบแห้ง
แบบแห้งแบบกรอบต่างกัน
แบบแห้งมันคืออันปลาขี้โกเนาะ
รสต่างจ้ะ
รสบาปปะ
ตำนะ
ตำให้เจียวกับปลาขี้โกนเนาะ เข้ากันหลายพี่น้อง กลางดอกแค พี่น้องพ้อง พวกแกงขี้ลอกขี้เล็กเนี่ย ยกเว้นหนังพองแล้วเพิ่นก็ใส่อย่างอื่นก็แซ่บคือกันนี่น่ะ
แก้วก็แซ่บ แก้วหนัง
แกงใส่คองัว หายากเลยแม่ซุมื้อ รถพุ่มพวงก็บ่ได้
มึงบอกให้เจ้าอยู่ อะไรนะ
พวกคองัวพวกหยังนะบ่เห็น แต่ก่อนมันจะมีคองัวมาขาย คิดอยากเลย อยากซุปคองัว
อืม
ให้เงินสดสนิทเดือนนึงกินหมดไปแล้วหมดประมาณ30ขวดเนาะ แต่เรียกมือละขวด
อ้อมก็ใส่แกงก็ใส่ ตำก็ใส่ยำก็ใส่ครับ
ขวดที่ทอพี่น้องซื้อน่ะ อันนี้ซูมาแพ้เมื่อวานเนี่ยเขาก็สีนุ่มกว่า <laughs>
ถามรสยังวะ มันนุ่มมัน โอ้ยอยากขาดจะดีเนาะขนาด
ดูข่าวให้จะไปออกกับพี่น้องนะ
เป็นเวลาแล้วบัดนี้ วันนี้แมลงวันแล้วบัดนี้
บาแท้ดอกแค่เนี่ย เขาต้องสีกก่อนเนาะ คือว่าบอกก่อนเขาต้ม
ที่
คันเสียเขาจะขายนะ มันเสียมันใหญ่พอ
ปลากระเดานั้นปงนะ
ดอกแค่ก็ลังงาม
ลวกไปขายสามมัดซาวเนาะ กระเดานะ ผักแพงเลย ขึ้นราคาตามผักตัวกระเดานะ <laughs> ต้องไปหาต้นโป่งกัน แต่มักแต่อ้วนแล้ว ปลาทามิดอัวบ่ได้บ่วะ
อันไหน
นี่นะ ปลากำลังถึก เนี่ย ได้แบบด่างมีตัวงามมันอยู่หัวแล้ว
ฉันถามก่อนว่าปลากำลังถึงนะโลจักบาท
50 บาท
เออ ถามแม่เธอเลยนะ50 บาทนะมันบ่แพงกันซื้อมากินนะพี่น้อง แล้วซื้อมาขายนะมันบ่ได้หยัง แซ่บ ขมอำลำ ไม่อยากให้ขมก็ได้เด้อค่ะต้มให้จืด ไม่อยากกินนี่มันขมมันสิกะต้มให้มันจืดๆค่ะ ต้มคือขี้เหล็ก ต้มแล้วลิ้นน้ำทิ่มต้มแล้วลิ้นน้ำออก เคยเทื่อนึง ต้มแบบว่าเอาเกสรมันออก ปรากฏว่าหวานซ้ำเนาะ
อยู่ที่ห้องแกงมันบ่ ทำไม
บ่รู้คือกันว่ามันกินได้หรือบ่กินแต่ว่าเสริมกินมาล่ะ
แกง
ปกติเขาจะเฮ็ดหยังออกเขาจะเอาเกสรออกก่อน แต่ตอนนั้นเสริม ลงต้มเลยมัน ก็เลยตามน้ำ ปิดแล้วเนี่ย โอ้ ข้าวเหนียวเนาะ จกเอาจกเอา แซ่บหลาย
นอนนี่เว้ย เย็น
เราเคยได้ยินบ้างเนี่ยสำบายปันมา
ขี้ข้านปันหมาก็ยังว่าอยู่เนี่ย
มีอยู่อ่ะ
ลงโทษแต่หมามี
อย่างกระลงตะหมาเหมือนเนาะ
ลงแต่หมา ชั่วสมหมายังว่าอยู่
<laughs> ดีตะหมาบ่มีเลย
บ่มีพี่เต้น สบายปันหมาชั่วสมหมา เสียเป็นหมาตดนี่ว่าอยู่นี่ โทษแต่หมาเลย
หมาไม่มีอะไรดีเลยนะฉันสงสารเธอจังเลย
เสย
<laughs> พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นก็ถามหาหมาเสริมเด้อค่ะ เหลืออยู่2ตัวค่ะ นอกนั้นตายหมด
ถึงเพิ่นเบื่อ
ฝึกยา
แล้วกับฝอยทอง ยังมาสอนสัญญาสำรวจหมองมันนอนกันวางโคโลอยู่ละ
ตามภาษาบ้านเฮา ขังไม่ได้ก็เหลือตน ปล่อยไปเพิ่นก็บ่อยู่ซื่อๆ ออกไปหาเล่น ออกไปหาเล่นก็สิไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้าน ก็เลยถูกสังหาร เฮ็ดบุญมาส่ำนั้นเนาะ หมา ตายไปแล้วไปอยู่ไสก็บ่มีผู้ใดรู้คือกันพี่น้อง คนก็คือกันค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้ แซ่บนี่ค่ะมื้อนี้
แกงดอกแคบ
แกงดอกแคทอดปลาตำถั่วค่ะเข้ากันคักหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ